สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยกับช่องธัมโมโปรดักชั่นจำกัด วันนี้จะพาไปชมบรรยากาศ ของวัดพระธาตุแสงรุ้ง ตำบลแม่นาวาง อำเภอแม่อาย จังหวัดเชียงใหม่นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าบรรยากาศและความสวยงามและประวัติความเป็นมาเป็นมาอย่างไรครับ ไปดูกัน วันนี้นะครับ อากาศก็จะครึ้มๆหน่อยนะครับ เราก็ทำจิตใจให้สบาย ยิ้มบ้างหัวเราะบ้างเป็นบางเวลานะครับ เหมือนกับที่เขาพูดกันว่าเราจะยิ้มให้กันในวันนี้ก่อนที่ความตายจะได้มาถึง และทุกถ้อยคำควรรำพึง เงื้อความซึ้งหวาดไหวในชีวา อย่างนี้เป็นต้น เอาละมาเลยมาเลยนะครับ มายิ้มแย้มแจ่มใสให้กับโลกดีกว่าโศกเสียใจให้กับอับเฉา ถึงแม้ฟ้าวันนี้เป็นสีเทาแต่ฟ้าในใจเจ้าเป็นสีทองไปดูกันครับ วันนี้นะครับเห็นจะมาแปลกๆหน่อยเพราะว่าอากาศมันไม่ร้อนนะครับ ขึ้นมาแล้วก็เย็นสบายกายสบายตาเห็นไหมครับในตามที่เห็นนี่แหละครับนี่เห็นไหมตรงนี้นะครับจะเป็นพระพุทธรูปนะครับที่ตั้งไว้แล้วก็ส่วนด้านทางด้านขวามืออันที่เข้ามานี้ อันนี้จะเป็นวัดพระธาตุที่เป็นป้ายนะครับ เห็นชัดเจนในพระธาตุแสงรุ้งนะครับ พระธาตุแสงรุ้งสวยงาม เอาละเดี๋ยวเราดูตรงนี้พอคร่าวๆนะครับหอมปากหอมคอเดี๋ยวจะไปดูประวัติความเป็นมาอันแท้จริงครับที่อยู่ข้างในนู้นนะครับที่อยู่ทางด้านขวามือ เอาแล้วนะครับ เราไปดูกันดีกว่านะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาไปแล้วครับ ทีนี้เราเดินมาจากนี้ไปโอ ตอนนี้ก็ไม่ค่อยมีคนเท่าไหร่นะครับ คนมันค่อนข้างที่จะไม่ค่อยมาเที่ยวนะครับ ช่วงนี้อาจจะติดภารกิจการงานอะไรก็แล้วแต่นะครับ เห็นไหมครับ ตรงหน้าที่เห็นนะครับเป็นสีทองทองนะครับเนี่ยสีทองทองนะครับนี่เป็นพระธาตุแสงรุ้ง อันนี้เป็นบรรยากาศยามเย็นเวลาน่าจะประมาณ 18 นาฬิกาเป็นต้นไปนะครับนี่วันนี้ที่พามานี่นะครับ พอได้อ่านประวัติคร่าวๆตามที่ได้ศึกษามาก่อนที่จะมาตามตำนานนะครับ ประวัติพระธาตุแสงรุ้งครับพระธาตุแสงรุ้งครับชาวบ้านเรียกเดิมๆว่าวัดป่าดอยกองมู ซึ่งเป็นวัดภาษาของไทยใหญ่นะครับ ถูกค้นพบอยู่ในกลางดอยนะครับ ในพุทธศักราช 2479 ถือเป็นพระธาตุเจดีย์เก่าแก่ที่สุดในวัดหนึ่งในเขตภาคเหนือจังหวัดเชียงใหม่ขาดการบูรณะและปล่อยรกร้างมายาวนานนะครับ จนประวัติศาสตร์หลักฐานหาแทบไม่ได้เลย จะตั้งอยู่ในพื้นที่หมู่บ้านสามหลังในปัจจุบันนะครับ สาเหตุที่เรียกว่าหมู่บ้านสามหลังเพราะว่าชาวบ้านที่มาพักพิงในสมัยนั้นครับมีเพียงแค่3หลังคาเรือน ในปัจจุบันนี้ครับหมู่บ้านนี้เรียกว่าหมู่บ้านแม่เมืองน้อยนะครับหมู่ที่ 14 ตำบลแม่นาวางนะครับจังหวัดเชียงใหม่ต่อมาพุทธศักราช 2553 นะครับมีพระสินชัยชัยรัตน์นะครับได้เดินทางมาจังหวัดนครราชสีมาและทำการฟื้นฟูบูรณะนะครับใหม่ขึ้นมาทั้งหมดอีกเลย แล้วก็มีคณะสงฆ์ในอำเภอแม่อายอำเภอฝางอำเภอชัยปราการนะครับทั้งสายธรรมยุทธ์และก็สายนิกายที่ได้สนับสนุนให้กำลังใจ เพื่อร่วมการสร้างสืบสานอายุของพระพุทธศาสนา ต่อมานะครับพระภิกษุสงฆ์และข้าราชการทหารตำรวจพ่อค้าแม่ค้าประชาชนทั่วไปครับร่วมกันสนับสนุนนะครับจึงได้ขนานนามชื่อว่าวัดพระธาตุกองมู ที่ว่าวัดพระธาตุกองมูครับก็เลยได้มาเปลี่ยนภายหลังเป็นวัดพระธาตุแสงรุ้งครับเมื่อปีพศ 2553 นะครับการค้นพบนะครับองค์พระธาตุก่อนหน้านั้นก็ได้พบเพียงแต่ซากปรักหักพังตัวฐานขององค์พระธาตุเท่านั้น ซึ่งมีขนาดความกว้างนะครับอยู่ที่8 คูณ 8 เมตรนะครับส่วนตัวของเรือนขององค์พระธาตุนั้นนะครับได้พังทลายลงแล้วก็หมดไป สู่หลักฐานนะครับที่ไปมายังไม่แน่ชัดว่า มีการก่อสร้างองค์พระธาตุมาตั้งแต่สมัยใดนะครับเพราะในตำนานและการบันทึกใดในที่บันทึกไว้ก่อนมันไม่มีนะครับมันไม่มีหลักฐานที่ชัดเจนถ้าสันนิษฐานตามอิฐเผานะครับที่มาก่อพระธาตุนั้นเป็นก้อนเท่านั้นมีรอยจารึกบางส่วนที่อยู่อิฐก้อนของดินเผาซึ่งเป็นภาษาขอมนะครับส่วนอื่นก็ยังไม่ชัดเจนนะครับต้องอาศัยการศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมเพื่อจะให้มันใกล้เคียงกับ ความเป็นจริงนะครับแต่ทางภาษาที่เขียนอยู่ในก้อนอิฐนั้นอันเป็นภาษาขอมนะครับในสมัยนั้นอาจจะเป็นยุคของพญา กล่อมดำหรือขอมดำนะครับซึ่งเมืองอุโมงคเสลาครับยังคงอำนาจรุ่งเรืองอยู่ทั้งหมดทั้งมวลที่ว่ามานะครับเป็นเขาเรียกว่าเป็นความรู้หรือเป็นประวัติคร่าวๆนะครับที่ผมพอศึกษาและก็ได้ศึกษามาก่อนที่จะมาที่นี่ครับได้มาให้ผู้ที่รับชมและติดตามได้รับฟังกันวันนี้ใครที่รับฟังและติดตามเป็นยังไงก็ คอมเมนต์กันนะครับติดตามมาถามได้ครับเอาแล้วนะครับที่เราพูดมานี่เป็นประวัติของพระธาตุแสงรุ้งนะครับโอ้อาจจะเหนื่อยพอสมควรนะครับทั้งผู้พากย์แล้วก็ผมนะครับทั้งเดินแล้วก็ทั้งจับไมค์แล้วก็พากย์มาด้วยนะครับแล้วก็ถ่ายด้วยให้ผู้ติดตามได้รับชมกันเพื่อเห็นบรรยากาศที่สดๆนะครับนี่คือเห็นไหมครับนี่เป็นลานพระธาตุนะครับเห็นมีลานพระธาตุแล้วก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับที่อยู่ที่นี่หลายๆองค์ด้วยกันนะครับ พักดื่มน้ำกันเรียบร้อยนะครับทีนี้ชื่นใจชื่นคอด้วยนะครับโอ้อาจจะบรรยายได้แบบว่าคือให้เห็นจะๆให้เห็นชัดเจนเลยครับอันนี้คือแบบบรรยายสดๆเลยนะครับโอ้อาจจะเจ็บคอบ้างครับช่วงนี้เพราะว่าน้ำก็ขาดแคลนนิดหนึ่งให้อยู่บนดอยนะครับซึ่งเราพกน้ำมาน้อยมากครับตอนนี้เห็นไหมครับบรรยากาศข้างๆนี้ครับมีศาลาแล้วก็ตรงนี้เป็นพระธาตุนะครับที่สดสวยงดงามครับเอาละครับวันนี้ถ้าหากถูกใจมีสิ่งใดครับขาดตกบกพร่องประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ก่อนไปครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบพระคุณครับที่ติดตาม